ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามเจ้เดือนนะคะ เจ้เดือนหรือพี่เดือนโค้งสุดท้ายนะคะ ว่าเพิ่นจะย่ำเป็นโตใดนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกห้านะคะ ว่าเพิ่นจะอยู่บ้านบ่นะคะเพราะว่าเจ้เดือนเพิ่นกลับไปทำงานเพิ่นกลับไปนวดตามบ้านนะคะ เพิ่นบ่ค่อยว่างปานใดนะคะ เดี๋ยวไปตามน้ำกันเลยค่ะ อันเจ้เดือนเพื่อนให้มาถามไหมคะว่าโค้งสุดท้ายเลขเปลี่ยนแปลงบ่
อืมบ่เปลี่ยนดอกโตบอกนั่นล่ะ
ซุ่มเก่าน่ะมันบ่
อืมซุมเก่านั่นล่ะ
เอ้ยได้ซื้อไว้ไปงวดนี่
ซื้อแปดห้าแล้ว
บ่โอ้โตนักเลยมันบ่
แปดห้าตัวละร้อยไปแล้ว
แม่ซื้อแล้วฝันดี
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งแปดห้าแปดสี่แปดสองตัวเลขเต็งแปดเก้าหนัก
เลขอัน เดี๋ยวหนูทวนก่อนเด้อบางคนเพิ่นจะบ่เห็นคลิป ข้างล่างเจ้เดือนให้วิ่งหกมันบ่ค่ะ
อืม
ให้หกแปดหกสามหกสองตัวมากก็คือหกแปดแล้วข้างบนนี่ให้ให้วิ่งแปดให้ห้าแปดเก้าแล้วก็แปดห้าแปดเก้าห้าเก้าให้ไปกลับบนล่างมันบ่เข้าใจถืออยู่แน่เนาะ
อืม อืม
บางคนเพิ่นบ่เห็นคลิป เพราะว่าคลิปแรกก็มีแต่เจ้าผู้เดียวเด้เนาะ
อืม แมน
มันก็เลยได้
ที่ไปบ้านกูโดนเมื่อวานนี่บ้านนายกแม่นหมดดิน้องนายกเมียนายกพี่สาวนายก
อืม
ไปนวดที่พุ่นหมดบ้านกูโดน
บ่
มื้อนี้ก็สิว่าสิพักผ่อนเมื่อยนวดต่อก็หลายมันเมื่อยมันเพลีย
อืมพี่อะเนาะเฮาอันข่อยถามอีหลีกะเฮานวดนี่เฮามีคู่บ่
มี
อืมเดี๋ยวมีคู่มีหยังบ่
แม่นแล้วเนาะบ่มีคู่สิไปอยู่จั่งใดต้องมีคู่ดิ
จ้า
อันคันบ่มีคู่มันก็แพ้เจ้าของ
อืมอืมอืม
เฮานวดมาแล้วยามมื้อเช้าเฮาก็ใส่บาตรให้เจ้ากรรมนายเวรที่ผู้เฮาไปนวด
จ้าจ้าจ้า
เพราะบางครั้งอ่ะเฮาไปนวดน่ะเจ้ากรรมนายเวรเพิ่นสิแบบว่า อีนี่มาเฮ็ดหยังกูกูสิเฮ็ดให้อีนี่เจ็บแต่ว่าเฮาไปแก้เขาเข้าใจไป
อืม จ้าจ้าเข้าใจ
เฮาก็ต้องมาทำบุญใส่บาตรให้เจ้ากรรมนายเวรผู้นั้นเออคันบุญบุญเฮาบ่ถึงเขาน่ะแพ้เขาดิบารมีเฮาต้องถึงเขาเฮาต้องเก่งกว่าเขาว่าง่ายๆเฮาจังสิไปนวดเขาได้
อืม อืม จ้า อืม <laughs> บ่แม่นธรรมดาตัวนี้
อืม บ่
บ่แม่นคิดสินวดก็ยำๆเลยบ่แม่นตัวนี้เอ้า
ก่อนก่อนสินวดนี่ก็ต้อง อืมก่อนสินวดก็ต้องลงคาถาก่อนเป่าเว้าบูชาคาถาก่อน
อาอันคนที่เป็นหมอนวดนี่ต้องมีคาถาเด้อพี่น้อง
แม่นแข็งแรง
บ่ได้ไปขัดอ่าคาถามหานิยมใส่ไผตัว
บ่บ่มีใช่ไหมไอ้
ผู้นวดผู้นวดบ่ได้แล่นนำก้นตัวเออ
อันนั้นมันแกบเธอ ของเธออันนี้
เพิ่น เพิ่นรักษาคล้ายๆว่ารักษารักษาคนนำแม่นบ่ค่ะ
อันนี้
เพิ่นมาสีเขานะคะ
อันนั้นของแก้วให้แม่ยายน้อยแล้วเสียรถเมื่อย
แม่นบ่เจ๊บางครั้งรักษาคนนำแม่นบ่
แมน
อืม
รักษาคนนั้นแก้อาการ สมมติว่าบุญเฮาเสมอกันน่ะยังโตนวดน้ำพี่เห็นบ่โตไม่แห้งโตไปคิดฮอดพี่อีกเห็นบ่
ค่ะ จ้า
ลูกค้าพี่มีแต่ลูกค้าเก่าๆที่บ้านกุดน
อืม
เออ ก็คือเดือนหนึ่งสิวนกันอยู่นี่ล่ะวนไปวนมา
มีแต่ขาประจำคนที่เคย
แมน เออ
คนที่เคยเอ่อรักษานำเคยนวดเคยหยังอืม
เออ คนที่เคยนวด เออ อืม ก็ถึงว่าได้มือละเจ็ดแปดร้อยบัดนี้เฮาหังเฮาหังใส่น้ำบ้านแม่นบ่
เออ จ้าแม่น
ได้มาเฮาสิเฮาก็ซื้อของเขาร้านแหม
หมุนในครอบครัวเนาะ
หมุนในครอบครัว
แต่ว่าตัวเลขก็ยังยืนยันตัวเก่า
ค่ะตัวเก่านั่นล่ะขอให้ เอฟ ซี ถือกันหลายๆเด้อ
นะคะ เก้เพิ่นอวยพรให้แล้วนะคะ
อ่าเอฟซี
เพิ่นก็ใจดีใจงามบ่แพงคือเก่านะคะ
ถือหลายๆ
เลขเพิ่นก็ว่ายืนยันตัวเก่านะคะอ้าวผู้ใดบ่เห็นคลิปแรกเบิ่งคลิปนี้ก็แคปไว้เด้อค่ะเด้อก็มาคอยลุ้นนำกันนะคะ ว่าแนวทางของเก้เดือนงวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยาจะคุยไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบสิบนาทีนะคะ นะคะสำหรับข้างล่างเลขวิ่งเลขแล่นกับหกนะคะหกแปด หกสามหกสองนะคะ เน้นที่หกแปดข้างบนกับแปดห้าแปดเก้าห้าเก้านะคะ เลขสามตัวกับห้าแปดเก้าตัวเน้นของเลขสองตัวคือแปดห้าห้าแปดหางเดียวนะคะ อ่าสองงวดย้อนหลังเลขเก้เดือนส่วนมากเพิ่นใหายบนออกล่างนะคะเด้องวดที่ผ่านมาเพิ่นใหายสามหาบนก็ออกหาสามล่างนะคะ งวดทัดไปหันเพิ่นใหายหกหนึ่งบนก็ออกหกหนึ่งล่างนะคะ งวดนี้เขาก็ค่อยมาติดตามนำกัน
อ่ะ บ่ติยา
จะเป็นแบบเก้าบ่นะคะ นะคะ
บ่
นะคะนนทิยาก็มาตามให้แล้วนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ ผู้ใดปวดหลังปวดแอวอยากนวดก็ติดต่อเก้ได้เด้อค่ะเด้อ
<laughs> มาลองเบิ่งหมอนวด
เพิ่นก็นวดดีดีนวดจนรับพู้นแหล้ว
หามีแห้งเออ
<laughs> ผู้ใดถึงนวดนี่รับนะคะ ว่านนทิยาเคยนวดน้ำเพิ่นอยู่ เพิ่นเฮ็ดดีดี ค่าบริการก็บ่แพงนะเจ้เนาะ
อืมบ่แพงดอก
บ่แพง
อืมชั่วโมงละร้อยห้าสิบซ้ำเขานั่นล่ะ
ชั่วโมงละร้อยห้าสิบ
อืม
พอกันเบิดแม่นบ่
อืมบ่คันไปคันพี่ออกข้างนอกพี่เอาสองร้อยดิ
อ๋อข้างนอก
เออพี่ต้องขี่รถไปบ้านห้วยเมฆอ่ะ
แม่นเฮาเสียค่าน้ำมันเนาะ
แม่นน้ำมันแม่นบ่ล่ะเฮาไปห้วยเมฆเอาชั่วโมงละสองร้อยลูกค้าก็รับได้เด้ล่ะ
จ้า แต่ว่าคันคันผู้ใดมานวดอยู่บ้านนี่ก็จะถูกจักหน่อย
อืม อืม เออถือจักหน่อยเฮาบ่ต้องออกไง
ค่ะ
อืม
ถ้าถ้าอยากได้ถูกมานวดอยู่บ้านเด้อเพิ่นมาพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ได้ยินบ่ค่ะบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ อ่า ผู้ใดอยากถูกอยากได้ราคาถูกจักหน่อยก็มานวดอยู่บ้านเกเดือนนะคะ
นวดอันโตเป็นจังได๋ลี่มีแห้งบ่
ก็ดีนะคะเพิ่น
เนาะมันมันกระตุ้นระบบพาเท้าไง
เออมานวดฝ่าเท้านะคะ
บ่แม่นว่าต้องเจ็บต้องมานวดดิเฮาต้องดูแลสุขภาพให้หอยระบบเลือดมันแล่น
ค่ะ
ถ้าระบบเลือดดีอีหยังก็ดี
ค่ะ
ตื่นมามันสิบ่ง่วงแงมันสิสดชื่นอ่ะเออมันขึ้นอยู่กับระบบเลือดดิ
อืม แม่นค่ะ
อืม
เพราะว่า
หน้าตาก็แจ่มใสฝ้าเฟอก็บ่มีดูเด็ก
เขาเอิ้นหยัง คนนั่น โรคเครียดเนาะปวดหัวปวดอันนี้มันมันลงฝ่าเท้าไหม
อืม แม่น มันลงฝ่าเท้า
ก็เลยมานวด
นวดเท้ากับได้นวดตัวคัดตัวก็ได้
อืมเฮ็ดได้หลายอย่าง
อืมคัดหน้าเคยเฮ็ดเฮ็ดได้หลายอย่างเพราะว่าไปอยู่สมุยมาเขาสอนให้หมดเลย
เอาเรียนมา
เออเรียนมาเรียนก็มีใบประกาศเจ็ดร้อยสามสามร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมง สามารถไปนอกได้
อืม
สามารถเฮ็ดงานนั้นโรงพยาบาลได้
จ้า
อืม เขาโรงพยาบาลก็ได้เขาอนามัยก็ได้
อืม แต่แกนวดมานี่จักปีแล้ว
ปีห้าหก
ปีห้าหก
อืม
ปีนี้ปีหกห้า
อืม
อ่าหลายปีแล้วตอนนี้
เออ ปีห้าหกพี่เรียนพี่พี่เฮ็ดงานไปน้ำนวดไปน้ำ
แปดเก้าปีแล้ว
เริ่มแรกอยากนวดเพราะอหย่างไปนวดเท้าป้า
จ้า
ดคือมีแห้งแท้ลูกสาวพาไปนวดเท้าแม่เฮ็ดนวดอย่างนวดเท้าโอ้อาชีพนี่เราก็จะเฮ็ดต่อไป
จ้า
เพราะว่าอาชีพสาวโรงงาน เขาไล่ออกแล้วมันบ่เฒ่ามากเขาบ่เอาเฮาแล้วมันบ่
แม่นค่ะ
เออ พี่พี่บอกเลยว่าอาชีพนี้เฮ็ดให้คนมีแห้งพร้อมแถมได้เงินพร้อม
จ้า
แถมได้บุญพร้อม
แม่
คันใจบ่มักเฮ็ดบ่ได้เด้อาชีพนี้
แม่นงานอีหยังก็ตามใจบ่มักมันเฮ็ดบ่ได้
อืม
อันนี้นนทิยามาเฮ็ดอันนี้เพราะว่ามักเลข
ใจบ่มัก เออ
ใจมักเลข
เออ ใจมักเฮ็ดได้ มันก็จังสิมีความสุขแมันบ่
แม่น
คันเฮาบ่มักนี่เฮาเฮ็ดบ่ได้เด้นาง
แม่นเราต้อง
เออก็คือเฮานี่อย่างพี่นี่พี่ไปนวดนี่ฟาดอีหลาคือมีแห้งแท้พี่ก็มีความสุขแล้วให้ได้เขามีแห้งแถมได้เงินพร้อม
แม่นค่ะ
เออ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปขายของกันละ
นะคะ เอ่อตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขของเกเดือนนะคะ
แองเทพที่นั่ง
โค้งสุดท้ายเพิ่นก็ให้ข้างล่างหก หกแปดหกสามหกสองนะคะ ข้างบนก็ให้แปดนะคะแปดห้าแปดเก้า ห้าเก้านะคะ เลขสามตัวห้าแปดเก้าห้าเดียวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะนนทิยาก็มาตามให้นะเด้อโค้งสุดท้ายนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบเฮากับมาลุ้นน้ำกันว่างวดที่สามนี่เก้เดือนจะเข้ามานะคะสองงวดซ้อนแล้วนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สามนะคะ นะคะ ตามสถิตินะคะ บางท่านบางคน เอฟ ซี อาจจะเป็นคนใหม่นะคะ เข้ามาทางช่องใหม่อาจจะบ่รู้ความเป็นมาของเก้เดือนนะคะ
เอาไปใส่ของ
เอ่องวดแรกเพิ่นเข้าหกหนึ่งนะคะ งวดที่สองนี่เข้าสามหานะคะ แต่ว่าลักษณะการเข่าของเพิ่นคือให้หกหนึ่งบนออกหกหนึ่งล่างนะคะให้สามหาบนออกหาสามล่างนะคะ งวดนี้
ขี่รถที่ของงาน
ก็เป็นแบบใดก็ค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะ
ต้มปลากินหรือบ่ทุก ไปนวดใส่ว่าไอ้เรื่องเฮาไปนวดกระแดดไปนวดได้บ่
นะคะนนทิยาก็จะขอยุติเลขโค้งสุดท้ายของเกเดียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
เอาเสื้อเฮามาปูนวดดีบ่ดีคือเหาะเย็นดีแท้ ไปนวดข้างในเฮียนเฮาไป
โทษไปก็ได้